ดีครับเพื่อนๆ กดติดตามช่องนี้ได้เลยครับ เป็นช่องเดียวที่จะรวบรวมเหรียญสวยๆ เก่าโบราณหายากราคาแพง วิ้งวิ้งมาให้ท่านชมกันแบบนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นเหรียญเนื้อเงิน สาม รอบ ที่ในหลวงอายุ สามสิบหก นะครับ อายุท่าน สามสิบหก แล้วก็ครบ สาม รอบ เป็นเหรียญที่ผิวรุ้งน้ำทองสวยธรรมชาตินะครับ เรียกได้ว่าเมื่อเกรดแล้วส่งไปเกรดเมืองนอกการันตีว่าไม่ใช่เหรียญปลอมแน่นอนคุณสบายใจได้นะครับ ค่าเกรดนี่ก็หลายบาทแล้ว แล้วระดับ หกสิบสาม นะครับ ก็ตอนนี้ให้ทุกท่านเนี่ยนะครับ กดหยุดแล้วอ่านเองหรือแคปหน้าจอได้เลย ให้เวลา สาม วิครับ หนึ่ง วิ สอง วิ สาม วิ โอเค กดหยุดอ่านและแคปหน้าจอเรียบร้อยแล้ว กดติดตามช่องนี้ได้เลยครับเพื่อนๆ เป็นช่องเดียวที่จะรวบรวมเหรียญสวยๆหายาก ให้ท่านดูแบบติดๆกันแบบนี้เลย หนึ่ง วิ สอง วิ สาม วิ แคป ขยายดูเองได้เลยนะครับ แต่นี่เอาใจแฟนคลับ YouTube ผมนะครับ อ่ะ มาต่อครับ หนึ่ง วิ สอง วิ สาม วิ แคปเลยนะ อ่า อันนี้สำหรับคนดู YouTube ผมขยายให้เลยนะครับ เป็นไงครับ อ่ะ นี่ครับ หนึ่ง วิ สอง วิ สาม วิ แคป ว้าว ให้ดูผิวใกล้ๆ หนึ่ง วิ สอง วิ สาม วิ แคป หนึ่ง วิ สอง วิ สาม วิ แคป หนึ่ง สอง สาม อ่า หมดละ สวยไหมครับ เป็นไงครับ เรียกได้ว่าสุดยอดมากๆ กดติดตามได้เลยนะครับ สวัสดีครับ